สำหรับการเตรียมเกม เราจะเริ่มจากการแจกกระดานผู้เล่นกันก่อน โดยกระดานแบบนี้นะครับ เราแจกให้ผู้เล่นแต่ละคนคนละหนึ่งใบตามปกติได้เลย ส่วนกระดานแบบนี้แจกให้คนละแผ่นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแจกแบบสุ่มแทนนะครับ จะสุ่มแบบใดก็ได้เลยครับผม จากนั้นให้ผู้เล่นแต่ละคนเรียงกระดานผู้เล่นไว้ด้านหน้าตัวเองตามแบบนี้เลยครับผม ต่อมาให้ผู้เล่นนำโทเก้นทรัพยากรทั้งสี่ชนิด มาวางไว้ในจุดที่ผู้เล่นทุกคนสามารถหยิบจับได้อย่างสะดวก ต่อมาให้สับการ์ดโครงการของทั้งประเภท tier สาม แล้วก็ประเภท tier สอง ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำเปิดการ์ดของทั้ง tier สาม และ tier สอง อย่างละสี่ใบครับ เอาวางไว้ในรูปแบบนี้ได้เลย จะวางในแบบ สองคูณสี่ หรือ สี่คูณสอง ก็ได้นะครับ ตามสะดวกเลย จากนั้นนะครับให้นำการ์ดความก้าวหน้า แล้วก็การ์ดนับรอบนะครับ มาวางไว้ในจุดที่ผู้เล่นสามารถมองเห็นได้อย่างสะดวก เมื่อวางแล้วให้นำโทเก้นความพึงพอใจนะครับ โทเก้นหน้าตาแบบนี้นะ เอามาไว้ตรงขอบบริเวณขอบของการ์ดครับ แล้วก็ให้นำโทเก้นสำหรับนับรอบนะครับ ที่เป็นหน้าตาแบบนี้ เอามาวางไว้ตรงช่องเลขหนึ่งของการ์ดนับรอบได้เลย เสร็จแล้วให้ทำการแจก action card คนละสี่ใบหน้าตาแบบนี้เหมือนกันหมดเลย แล้วก็ให้ทำการแจกโทเก้น action พิเศษแบบนี้ ให้ผู้เล่นแต่ละคนนำมาวางไว้ตรงช่องตรงนี้นะครับ แล้วทำการแจกการ์ดผู้เล่นคนแรกหน้าตาแบบนี้ ให้กับผู้เล่นที่ Player Board ฝั่งซ้าย มีการระบุคำว่า Start ตรงแบบนี้นะครับ ให้เอามาวางไว้แบบนี้ได้เลย และในขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาทำการแจกทรัพยากรเริ่มต้นนะครับ ซึ่งเป็นเงินให้กับผู้เล่นแต่ละคน โดยเราจะเริ่มจากผู้เล่นที่มีการ์ด First Player ก่อน โดย First Player หรือผู้เล่นคนแรกจะได้ทั้งหมด ห้า เหรียญ ผู้เล่นคนถัดมาที่อยู่ทางซ้ายของ First Player จะได้ หก เหรียญ ผู้เล่นคนที่สามจะได้เจ็ดเหรียญนะครับ และผู้เล่นคนสุดท้ายจะได้ทั้งหมดแปดเหรียญ ให้นำเหรียญโทเก้นเนี่ยมาวางไว้ตรงช่องสำหรับเก็บโทเก้นเงินตามแบบที่เห็นในภาพได้เลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการเตรียมเกม Project New Hope ในแบบที่มีผู้เล่นสี่คนนะครับ ถ้าหากมีผู้เล่นน้อยกว่าสี่คน ตอนที่แจกโทเก้นทรัพยากรเริ่มต้น ให้เริ่มจากห้าเหรียญ หกเหรียญ แล้วไปเจ็ดเหรียญตามลำดับเหมือนเดิมได้เลย และในกรณีที่มีผู้เล่นสองคนนะครับ ให้ผู้เล่นทำการดูวิธีการเตรียมเกมเพิ่มเติมใน Rulebook ที่หน้า สิบห้า ตามนี้ได้เลยครับผม จะมีรายละเอียดบอกอยู่ครับ และตอนนี้ก็มาถึงวิธีการเล่นเกม Project New Hope แล้วนะครับ โดยวิธีการเล่นก็คือ เราจะเล่นกันไปทีละรอบ ซึ่งแต่ละรอบเนี่ยจะมีสี่ขั้นตอนหลักๆ อย่างนี้ครับ ขั้นตอนแรกก็คือ เราจะมาเล่น Action Card กันก่อน เพื่อที่จะเก็บทรัพยากรมาสะสมนั่นเอง Action Card ที่ทั้งสี่ใบที่เรามีแต่ละใบเนี่ยจะให้ทรัพยากรต่างชนิดกัน แต่ว่าจะได้จำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นตอนนี้ง่ายๆครับก็คือให้ผู้เล่นแต่ละคนทำการเลือกการ์ดหนึ่งใบครับ โดยที่ยังไม่ต้องให้คนอื่นรู้นะว่าเราเลือกการ์ดอะไร อ่ะ สมมุติว่าพอเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาสู่ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สองก็คือ เปิดการ์ดที่เลือกพร้อมกันครับ อ่ะ เปิดพร้อมกันเลย ทีนี้เราก็จะมาดูกันครับว่าแต่ละคนได้ทรัพยากรเป็นอะไรและได้กี่ชิ้นกันบ้าง มาที่ผู้เล่นคนนี้กันก่อน ผู้เล่นคนนี้เล่นการ์ด metal ได้โทเก้นเหล็กแน่นอน แล้วก็เล่นคนเดียวด้วย อ่า เล่นคนเดียวได้ห้าชิ้น แล้วก็จะนี่ครับ เอาโทเก้นเหล็กห้าชิ้นมาสะสมไว้ตรงนี้ได้เลย ผู้เล่นอีกสองคนปรากฏว่าเล่นการ์ดซ้ำกัน อ่า gadget เหมือนกัน เล่นซ้ำกันสองคน จะได้โทเก้น gadget เนี่ยคนละสองชิ้น อ่า ก็หมายความว่าทั้งสองคนนี้ก็จะได้โทเก้นแบบนี้ไปคนละสองชิ้น เอาไปสะสมอย่างนี้ได้เลย ส่วนผู้เล่นอีกคนนึง คนนี้เล่นการ์ด Income Income เนี่ยไม่ว่าจะเล่นซ้ำกี่คนได้ห้าเหรียญแน่นอน อ่า แต่ว่ามันยังมีอีกจุดหนึ่งครับ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมที่บอกว่าถ้าเล่นการ์ด Income แล้วไม่ซ้ำกับใครเลย นอกจากเราจะได้ห้าเหรียญแล้ว เรายังสามารถได้สิทธิ์นี้ครับ ก็คือการเอาเหรียญที่มีทั้งหมดเนี่ยไปซื้อเป็นอิฐเป็นโลหะ หรือว่าเป็นโทเก้น gadget หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยกี่ชิ้นกี่ชนิดก็ได้เลยครับ ตามจำนวนเงินที่มีอยู่ ซึ่งถ้าผู้เล่นสังเกตนะครับ จะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์ที่ผมชี้อยู่ตรงนี้ครับ มันจะตรงกันกับสัญลักษณ์ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยครับ อ่า อ่า ก็คือตรงนี้นั่นเอง ซึ่งมันหมายความว่าเราสามารถเอาเหรียญเนี่ยไปแลกเป็นทรัพยากรชนิดอื่นได้นั่นเอง อ่า ทีนี้ วิธีการเอาเหรียญไปซื้อเป็นทรัพยากรนะครับ ก็คือจะมีกฎอยู่ว่าใช้กี่เหรียญแล้วก็ซื้อกี่ชนิดก็ได้เลย ตามจำนวนเหรียญที่มีครับ สมมุติว่าผมจะใช้สิทธิ์ แล้วผมจะควรจะซื้ออะไรดีล่ะ ลองดูง่ายๆครับ อย่างเช่น ผมต้องการซื้อการ์ดใบเนี่ย การ์ดใบนี้บอกว่าเราต้องการ โทเก้นอิฐสี่ชิ้น แล้วก็โทเก้นโลหะสี่ชิ้นนั่นเอง ซึ่ง ในกระดานนี้ครับ ก็จะมีการบอกราคาต่อหน่วยของทรัพยากรแต่ละชนิดด้วย โดย อิฐนะครับ ก็คือเราจะต้องใช้หนึ่งเหรียญในการซื้ออิฐหนึ่งชิ้น ถ้าต้องการซื้อโลหะ ต้องใช้เหรียญสองชิ้นต่อหนึ่งชิ้นโลหะครับ และถ้าต้องการซื้อแกดเจิตหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย มันจะแพงสุดเลยคือต้องใช้ใช้สามเหรียญในการซื้อได้หนึ่งชิ้นนั่นเอง แต่ในเมื่อสักครู่นี้ผมต้องการ สี่อิฐสี่โลหะใช่ไหมครับ สี่อิฐเท่ากับใช้สี่เหรียญและสี่โลหะเท่ากับใช้แปดเหรียญนั่นหมายความว่าผมต้องจ่ายทั้งหมด สิบสองเหรียญนั่นเอง อ่า ตามนี้เลยครับผม ใช้สิบสองเนี่ย จ่ายลงกองกลาง แล้วก็หยิบโทเก้นที่เราซื้อมาได้เลยครับ อ่า เราต้องการ อย่างนี้ อ่า นี่คือสี่อิฐแล้วก็สี่โลหะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาเก็บไว้ตรงกองกลางได้เลยครับผม ซึ่งมีกฎเพิ่มเติมด้วยครับ ถ้าผู้เล่นเลือกใช้ สิทธิ์ในการซื้อนี้แล้ว ผู้เล่นจะต้องดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปนะครับ ผู้เล่นไม่ใช้สิทธิ์ก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าลืมนะว่า ถ้าไม่ใช้สิทธิ์ครั้งเนี้ย สิทธิ์นี้จะไม่สามารถเก็บไว้ใช้ในครั้งหน้าได้นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สิทธิ์นี้สามารถให้เราเอาเหรียญไปแลกเป็นอิฐโลหะ หรือว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าได้เท่านั้น เราไม่สามารถทำใช้สิทธิ์นี้เพื่อขายของพวกนี้กลับมาเป็นเงินไม่ได้นะอ้อยังมีอีกอย่างหนึ่ง สังเกตเห็นไหมครับว่า บริเวณ Player Board จะมีคำว่า Max แล้วก็ตัวเลขตรงท้ายระบุอยู่ อันนี้คือตัวที่บอกว่าช่องเก็บทรัพยากรแต่ละชนิดของเรา เราสามารถเก็บได้สูงสุดกี่หน่วยนั่นเอง เราจะสามารถเก็บโลหะได้ไม่เกิน สิบห้า ชิ้น ตอนนี้มี สี่ ชิ้น อ่ะ โอเค ยังเก็บได้อีกเยอะ แต่ถ้าสมมติว่า ถ้าได้ไอตัวโลหะมาไม่ว่าจะด้วยวิธีอะไรก็ตามนะครับ และปรากฏว่ามันดันเกิน สิบห้า ชิ้นนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วมันเกิดส่วนเกินขึ้น ตัวส่วนเกินทั้งหมดนะครับที่เราได้มา เราจะต้องทิ้งกลับคืนสู่กองกลางทันทีนั่นเอง ไม่สามารถเก็บไว้ใช้ ต่อได้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่สามนะครับ ก็คือการสร้างจองหรือผ่านนั่นเอง ขั้นตอนนี้เราจะไม่เล่นพร้อมกันแล้วครับ แต่จะเป็นการเล่นทีละคนแทนจนกว่าจะครบทุกคน โดยจะเริ่มจากคนที่มีการ์ด first player ใบนี้ก่อนนั่นเอง ให้เลือกทำหนึ่งในสามทางเลือกต่อไปนี้ครับ ก็คือจะสร้างการ์ดโครงการ จะจองการ์ดโครงการ หรือว่าจะขอผ่านดี ในการสร้างการ์ดโครงการครับ สมมุติว่าคนที่ถือการ์ด first player ตอนนี้เขาต้องการสร้างการ์ดใบนี้ครับ อ่า อยากสร้างการ์ดใบนี้ Orchard ก็มาดูครับว่าต้องจ่ายอะไรบ้าง Orchard บอกว่าต้องการจ่ายสองเหรียญครับ ก็ลองดูเลยว่าเรามีครบไหมตามพอให้จ่ายหรือเปล่า อ่า มีตั้งห้าเหรียญพอแน่นอน จ่ายห้าเหรียญออกไป ทอนสาม เก็บเอาไว้ แล้วก็เอา Orchard เนี่ยครับมาเก็บเอาไว้ได้เลย โดยดูครับว่าการ์ด Orchard เนี่ย เนี่ย แถบสีมันเป็นสีอะไร ก็เอามาวางให้ตรงกับแถบสีอันนั้นไปครับผม พอเกิดช่องว่างเราเปิดให้เต็มเสมอ สมมุติว่าถ้าสร้างการ์ดที่เป็นชนิดเดียวกันดิ อ่ะ สมมุติว่าคนเนี้ยนะ รอบต่อไปเขาสร้างการ์ดใบนี้ด้วย ก็แค่เอามาซ้อนแบบนี้ครับ ให้เห็นแค่ด้านนี้พอ จะได้ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเกิน โอเค first player ทำเรียบร้อย ต่อไปเป็นตาของคนนี้ คนนี้ครับ เขาอยากได้การ์ดใบนี้ แต่ว่า ปัญหาก็คือเขาเขายังไม่มีโลหะเลย แต่ว่ามันต้องใช้สามโลหะด้วย อาจทำยังไงดีล่ะ ก็คือจะเข้าสู่ทางเลือกที่สองนั่นเองครับ ก็คือเลือกจองการ์ดโครงการ การจองง่ายๆครับ ยังไม่ต้องจ่ายอะไรเลย เอามาวางไว้ข้างๆไว้ก่อน ให้รู้ว่าเราจองเอาไว้ เกิดช่องว่างปุ๊บ เปิดใหม่ปั๊บให้เต็มแถว โดยกฎของการจองนะครับ ก็คือ ผู้เล่นสามารถจองการ์ดได้ทีละหนึ่งใบต่อรอบครับ และจะไม่สามารถจองการ์ดใบใหม่ได้นะครับ จนกว่าจะสร้างการ์ดใบที่จองนี้ออกไป แต่ว่าผู้เล่นยังสามารถเลือกสร้างการ์ดจากที่เปิดอยู่ตรงนี้ได้อยู่ครับ ไม่จำเป็นว่าต้องสร้างใบนี้ออกก่อนแล้วถึงจะสร้างอันนี้ได้ อ่ะโอเคนะ ต่อไปก็จะมาเข้าสู่ตาของผู้เล่นคนนี้ คนนี้ครับก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถสร้างการ์ดใบนี้ได้ แต่เขาไม่เอาครับ อยากได้การ์ดใบนี้มากกว่า โอ้โห ตั้งสิบแปดแต้ม เนี่ย แล้วก็มีความสามารถอะไรอีกเยอะเลย แต่ทว่าเขายังไม่มีตัว gadget สีม่วงๆนี้เลย อ่า ซึ่งมันก็จะเข้าสู่อีกทางเลือกหนึ่งครับ ก็คือการขอผ่านนะครับ ขอผ่านหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าผู้เล่นคนนี้ครับที่ขอผ่านจะไม่สามารถสร้างหรือว่าจองการ์ดโครงการในรอบนี้ได้ แต่จะได้สองเหรียญมาแทนครับผม อ่า แล้วก็นอกจากได้สองเหรียญแล้วนะครับ อ่า ลองสังเกตดูที่ Player Board ครับ ก็คือจะได้สิทธิ์ในการทำการเอาเหรียญมาซื้อทรัพยากรได้ด้วย อ่า ตอนเนี้ยมีเก้าเหรียญ อ่า ใช้สิทธิ์เลย แกดเก็ตใช้เท่าไหร่นะ ใช้ชิ้นละสามเหรียญใช่ไหม อ่า อ่า ถูกต้อง เก้าเหรียญซื้อได้สามชิ้นพอดี โอ้โห ดีมากเลย มาเลยสามชิ้น อ่า แล้วก็เอามาเก็บเอาไว้ เสร็จเรียบร้อย หวังว่าการ์ดใบนี้จะไม่โดนแย่งไปก่อนนะ ฮ่าฮ่า อ่า มาถึงคนสุดท้ายครับ ก็ตามแผนที่วางไว้เลยเมื่อกี้ ที่เขาเทรดเรียบร้อยแล้วก็คือใบนี้แน่นอน สี่อิฐนะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็สี่โลหะ เอามาวางได้เลย สร้างเรียบร้อยแถบสีอะไร แถบสีน้ำเงินใช่ไหม ก็เอามาวางตรงแถบสีน้ำเงิน อ่า เรียบร้อยครับผม อ่า อย่าลืมเปิดให้เต็มแถวด้วยนะ เนี่ยครับ พอทุกคนเล่นครบแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การเตรียมการในขั้นต่อไป ให้เราทำการเลื่อนนี้ครับ ขึ้นไปว่าตอนเนี้ยขึ้นรอบใหม่แล้วนะ เป็นรอบที่สองแล้ว แล้วก็นอกจากนี้การ์ด first player ใบนี้ครับ ก็จะวนด้วยครับ จะเป็นของผู้เล่นคนนี้แทน หมายความว่าผู้เล่นคนนี้จะได้เป็น first player และก็คือจะได้สิทธิ์ในการสร้างจองหรือว่าผ่านก่อนคนอื่นๆนั่นเอง โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นรอบที่สองนะครับ อ่า ในรอบที่สองเราก็จะเล่นตามขั้นตอนเหมือนเดิมเลยครับ เข้าสู่ขั้นตอนแรกก็คือการเลือก action card หนึ่งใบ เราก็เลือกหนึ่งใบที่เราต้องการมาเลย อ่า อันนี้สมมตินะ เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่สอง เปิดการ์ดกันเลย อีกสองคนครับ คนนี้เป็น first player กับคนนี้ เล่น Metal เหมือนกันครับ แต่มีจุดต่างกันครับ คนที่เป็น first player ได้สามแน่นอน เพราะว่ามันตรงกับการเล่นสองคน แต่ว่าทำไมผู้เล่นคนนี้ไม่ได้ล่ะ อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่ครับผม ผู้เล่นอีกคนนึง เล่น Metal ปรากฏว่ามีคนเล่นสองคนได้สามชิ้นก็จริง แต่ไอแถบตรงเนี้ยครับ แถบความสามารถ ปรากฏว่ามันมันเหมือนกับการ์ดโครงการที่เขาเพิ่งซื้อรอบเมื่อกี้ครับ มันหมายความว่าผู้เล่นคนนี้นอกจากได้จากการ์ด Metal แล้ว เขายังได้ใช้ความสามารถการ์ดใบนี้ด้วยครับ ก็คือ เขาจะเลือกได้ครับว่าจะเอาโลหะอีกสองชิ้น หรือว่าจะเอาเหรียญหนึ่ง gadget หนึ่ง อ่ะสมมติว่าเขาเอาโลหะอีกสอง สามบวกสองก็จะเป็นห้าชิ้นเลย โอเค ทุกคนได้ทรัพยากรเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปก็คือสร้างจองหรือผ่าน โดยเริ่มจากคนที่เป็น first player ก่อนครับ first player ก็แน่นอนครับ ขอเกิดการ์ดใบนี้เลย เพราะว่าจองเอาไว้แล้ว ผู้เล่นคนถัดไปครับ แน่นอนเขาจะเกิดการ์ดใบนี้แน่นอน แต่มันมีอีกจุดหนึ่งครับก็คือ เขาดันมีทรัพยากรมากพอครับ ที่จะสร้างการ์ดทั้งสองใบนี้ได้ อยากสร้างการ์ดสองใบพร้อมกันทำได้ไหม ทำได้ครับผม อ่ะ ยังไง นี่แหละครับ จำโทเก้นอันนี้ได้ไหมเอ่ย นี่คือโทเก้น action พิเศษนั่นเอง เมื่อผู้เล่นจะใช้ให้ใช้มันก่อนที่จะทำการสร้างจองหรือผ่านครับ ความสามารถมันมีอะไรบ้าง ด้านนี้ครับ มันบอกว่าสร้างการ์ดโครงการได้สองใบครับ ในรอบนี้ เมื่อใช้แล้วก็จ่ายออกไปครับ แล้วก็สร้างการ์ดโครงการได้เลย ทีนี้มันมีอีกจุดหนึ่ง อ่า สังเกตว่า การ์ดโครงการบางใบนะครับ มันจะมีตรานี่ครับ นิ้วโป้งเยี่ยมแบบนี้ เมื่อมีคนสร้างการ์ดที่มีตราอันนี้ครับ เราจะต้องเลื่อนตัวนี้ครับ บนแถบความก้าวหน้าขึ้นไปด้วย ตอนนี้ก็หมายความว่ามีหนึ่งแล้ว อ่า โอเค ผู้เล่นคนนี้สมมติว่าเขาอยากเขาไม่อยากสร้างการ์ดสี่ใบเนี้ยเขาอยากรู้ว่าอีกสี่ใบอื่นมันมีอะไรบ้างทำได้ไหมก็ทำได้เหมือนกัน ใช้โทเก้นเหมือนกันเลย โทเก้นหน้าตาเหมือนกันแต่มันมีอีกด้านหนึ่งครับ มันหมายความว่าโทเก้นเนี่ยสามารถทำความสามารถอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือ เลือกที่จะโละการ์ดสี่ใบอ่ะจ่ายออกไปปุ๊บ เอาแถวต้องเลือกแถวใดแถวหนึ่งนะ เอาแถวของ tier สองหรือ tier สามสมมติว่าอันเนี้ยผมเอา tier สองออก เอาออกไปปุ๊บ เอาสี่ใบนี้ที่เอาออกเอามาไว้ใต้กอง แล้วเราก็จะเปิดสี่ใบบนสุดใบใหม่มาแทนครับผมเรียงได้เลย โทเก้นนี้จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวในเกมนะครับ ดังนั้นเมื่อเลือกใช้พยายามใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดกับตัวเองด้วยนะ ทุกคนเล่นครบแล้วทำยังไงต่อก็ขึ้นรอบใหม่ เป็นรอบที่สาม first player ก็จะวนด้วย อ่าเนี่ยครับนี่นะครับก็คือตัวอย่างวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับซึ่ง เราก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะจบเกมนั่นเอง ทีนี้เราจะมาดูส่วนประกอบของการ์ดกันบ้างครับผมอย่างเช่นตัวอย่างเป็นใบนี้นะ อ่าการ์ดใบนี้ครับ Assembly Plant ชื่อของมันตรงนี้คือจะเป็นต้นทุนในการสร้าง ส่วนตัวเลขนี้ครับจะเป็นคะแนนที่อยู่บนการ์ดนั่นเองเพราะตอนจบเกมคนที่มีคะแนนเยอะที่สุดก็คือจะเป็นผู้ชนะนั่นเอง จะมีตรงนี้อีกครับอันนี้ก็คือสำคัญไม่แพ้กันก็คือจะเป็นความสามารถของการ์ดครับการ์ดเกือบทุกใบจะมีความสามารถอยู่แล้วนะครับ อ่าส่วนตราตรงนี้ครับอ่ามันจะมีเป็นบางใบเท่านั้นจะมีตราสองส่วนก็คือ ตรงที่อยู่ส่วนนี้ครับอันนี้จะเรียกว่าตราโครงสร้างแล้วก็อันนี้จะเป็นตราภาคส่วน ซึ่ง ไอตราภาคส่วนเนี่ยมันจะมีผลต่อความสามารถของการ์ดบางใบอีกด้วยส่วนตราโครงสร้างเนี่ยมันจะมีผลต่อ อ่าคะแนนโบนัสที่จะได้ตอนจบเกมนั่นเอง อ่าทีนี้เรามาดูความสามารถของการ์ดกันบ้างครับ การ์ดโครงการในเกมเนี่ยมีความสามารถทั้งหมดหกชนิดด้วยกัน โดยสี่ชนิดแรกครับอ่าอย่างที่ทุกคนได้เห็นแล้วนะว่า มันสีของมันอ่ะจะตรงกับ action card ทั้งสี่ใบที่เรามี ก็คือถ้าเราเล่น action card ที่ตรงกับสีอะไร การ์ดโครงการสีนั้นที่เราสร้างแล้วเนี่ยมันก็จะ activate skill ของมันตามไปด้วยนั่นเอง อย่างอีกสีหนึ่งสีที่ห้าสีเขียว สีเขียวอะครับตัวไอคอนของมันมันจะเป็นรูปดาวเล็กๆแบบนี้ซึ่ง มันจะเหมือนกับการ์ด first player ครับ หมายความว่าอะไร skill มันจะ activate เมื่อการ์ด first player วนมาถึงเรา สีสุดท้ายก็คือสีเทา อ่ะอันนี้จำง่ายๆเลยว่าการ์ดที่เป็นสีเทาทุกใบเนี่ยมันจะไม่ให้ทรัพยากรครับแต่ว่าตอนจบเกมเนี่ยมันจะให้คะแนนโบนัสเพิ่มเติมแทนอย่างเช่นเจ้าใบเนี่ยมันจะให้ อีกสองคะแนนต่อจำนวนตรารูปโรงงานที่เรามีซึ่งมันอยู่บนตัวเองแล้วหนึ่ง สมมุตินะถ้า จบเกมผมสร้างการ์ด อ่าที่เป็นแบบนี้ มันหมายความว่าตอนเนี้ยอ่าเรามีโรงงาน หนึ่ง สอง สาม สี่อันและ การ์ดไอใบเนี้ย ก็คือนอกจากยี่สิบแต้มตรงนี้แล้ว มูลค่าตัวนี้ครับก็จะเป็นถึงแปดแต้มเลย ในส่วนของการจบเกมจะเกิดขึ้นได้สองวิธีครับ ก็คือวิธีแรกจะมาจากการ์ด Progress กับอีกวิธีหนึ่งก็คือจะมาจากการ์ดนับรอบนั่นเอง การจบเกมแบบการ์ด Progress ครับ มันจะเกิดขึ้นก็คือ ทุกๆครั้งนะครับที่ มีผู้เล่นสร้างการ์ดที่มีตรารูปนิ้วโป้งแบบนี้ครับ ก็คือตัวการ์ด Progress ของเราก็ จะขึ้นทีละหนึ่งเสมอ ทุกครั้งที่มีการสร้าง ทีนี้ครับคือ เราจะต้องดูด้วยว่าในเกมที่เราเล่นเนี่ยมีจำนวนผู้เล่นกี่คน สมมุติว่าถ้าเกมนี้มีผู้เล่นสี่คน ก็คือหมายความว่า เมื่อตัวโทเก้นตัวนิ้วโป้งนี้มาถึงช่อง สิบสอง ตรงเป๊ะเมื่อไหร่ รอบนี้ครับจะถือว่าเป็นรอบสุดท้ายในเกม ในขั้นตอนที่สามนะครับ ผู้เล่นทุกคนที่ยังไม่ได้ทำการสร้างจองหรือผ่านนะครับ ก็คือจะได้สิทธิ์ทำแบบนี้อีกคนละหนึ่งครั้งครับ เมื่อทุกคนทำครบแล้ว เกมก็จะเป็นอันจบทันทีครับ กับอีกวิธีหนึ่งครับ จะมาจากการนับรอบ ก็คืออ่ะอันนี้คือเราก็ดูตามจำนวนผู้เล่นในเกมเหมือนกันครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมสมมุติว่าเราเราเล่นกันสี่คน เมื่อเกมมาถึงรอบที่สิบหก รอบที่สิบหกก็จะถือเป็นรอบสุดท้าย เมื่อจบรอบที่สิบหกปุ๊บ ก็ถือว่าจบเกมเหมือนกันครับ ทีนี้ พอจบเกมปุ๊บ เราจะยังไม่นับคะแนนทันทีครับ เพราะว่ามันจะมีคะแนนที่จะได้มาอีกส่วนหนึ่งด้วย อ่า ทุกท่าน เมื่อ เมื่อเราลองพลิกการ์ด Progress แล้วก็การ์ดนับรอบนะครับ มันจะเป็น อ่า รูปคณะบริหาร Project New Hope ทั้งสี่ท่านนั่นเอง ซึ่งอันนี้ครับจะเป็นคะแนนอีกส่วนหนึ่งที่จะได้ครับ อ่า โดยทุกท่านอ่าจำการ์ด ที่เป็นตาแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ ที่ผมได้อธิบายไปเมื่อสักครู่ ก็คือเราจะขานทีละใบเลยว่า ใครมีตราอะไรมากที่สุดบ้าง ซึ่งตราพวกนี้ครับ อ่า เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูทั้งสี่ตราเลย มันจะปรากฏบนการ์ดโครงการบางใบด้วย อย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่า อ่า ใบนี้มีเท่าไหร่บ้าง ผมก็ลองนับดูเลย อย่างเช่นตอนนี้ผมมี อ่า มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าสมมุติว่าผมมีสี่อันแล้ว ไม่มีใครมีมากกว่าผมเลย คือผมมีมากที่สุด ใบเนี้ยครับ ก็จะมีมูลค่าสิบแต้มเป็นของผมไปเลย แต่ถ้า อ้าว มีคนมี มีไอตัวเนี้ยสี่อันเท่ากันเลย มากที่สุดสองคนแบบนี้ก็คือจะถูกหารลงเป็นคนละห้าแต้มแทนครับ ใบอื่นๆก็แจกในวิธีเดียวกันครับ แจกจนกว่าจะครบทุกใบ เมื่อแจกครบทุกใบแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการนับคะแนนกัน คะแนนในเกมนี้จะมาจากสี่ส่วนครับ ส่วนแรกนะครับก็คือจะเป็นคะแนนที่จะมาจากตัวเลขตรงช่องตรงนี้ การ์ดส่วนใหญ่จะมีคะแนนให้อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นใบเนี้ยมีค่าสิบแต้ม ซึ่งเราก็จะเอาคะแนนตรงนี้ครับมารวมทั้งหมดเป็นคะแนนส่วนแรก คะแนนส่วนที่สองครับจะมาจากการ์ดที่เป็น แถบสีเทาแบบนี้ครับ ก็คือถ้าแถบความสามารถการให้คะแนนเพิ่มเติมของมันเนี่ย มันเข้าเงื่อนไข เราก็นับคะแนนจากตรงนี้มาด้วยได้เลยครับ แล้วก็นับได้เลยว่ามันมาจากตรงนี้อีกเท่าไหร่ อย่างที่สามครับก็จะมาจากที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่ก็คือการ์ดสี่ใบนี้นั่นเอง จะมีค่าใบละสิบแต้ม หรือว่าอาจจะถูกแชร์เป็นห้าได้ถ้าเกิดเรามีมากที่สุดสองคนแล้วไปซ้ำกับคนอื่นตามที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะ กับคะแนนส่วนสุดท้ายมาจากไหนล่ะ อ่ะ ลองสังเกตดูที่ Player Board ครับ ทรัพยากรทุกอันที่เป็นโลหะหรือว่า แกดเจ็ตนะครับ จะมีค่าให้ชิ้นละแต้มด้วยตอนจบเกม อย่างเช่นในกรณีนี้ มี ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง แปดบวกสอง ก็คืออีกสิบแต้มให้ด้วยตอนจบเกม ส่วนที่เป็นอิฐกับตัวเหรียญเนี่ย อ่า เราจะไม่นับนะ ถือว่าไม่มีคะแนนตอนจบเกมให้ พอได้คะแนนจากทั้งสี่ส่วนแล้วก็นำมารวมกันครับ โดยผู้ที่ได้คะแนนเยอะที่สุดในเกมจะเป็นผู้ชนะไปเลย แต่ถ้าเกิดมีการเสมอกันระหว่างคนที่คะแนนเยอะที่สุดมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป เราก็มีวิธีการตัดสินไทเบรกด้วยเช่นกัน โดยไทเบรกตัวแรกครับจะมาจากอันนี้ครับ หมายความว่ายังไง ก็คือการ์ดโครงเราจะนับเฉพาะการ์ดโครงการที่สร้างเสร็จแล้วนะ ก็คือใครที่มีตราไอตัวเนี้ยครับ นิ้วโป้งแบบนี้ อ่า ผมวางให้ดูเลย บนการ์ดโครงการได้เยอะ เยอะที่สุด คนนั้นก็คือชนะไป แต่ถ้าเกิดมันยังเท่ากันอีก ก็คือเราก็จะมานับเลยครับว่าการ์ดโครงการที่เราสร้างเสร็จทั้งหมดอ่ะมีกี่ใบ แต่ถ้าเกิดตรงนี้ยังเท่ากันอีกครับ ก็คือหรือกี่คนก็ตามที่เข้าเงื่อนไขนี่ครับ ถือว่าชนะร่วมกันไปเลยครับผม